สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ สวัสดีคณะผู้บริหาร สวัสดีฮอนด้า สวัสดีนักกีฬา สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ บรรยากาศ
พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชน สำหรับ รายการ แอล พี จี เอ Honda แอล พี จี เอ ไหมจะจัดยังไงนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสนใจ
Amazing. You know, the, the place are and um, Thailand is very
ก็เรา
เพราะว่าร้านจริงๆเขาจริงๆเมย์เป็นคนตาตา
ได้
วันแรกที่เข้าไปทัวร์นาเมนต์ค่อนข้างตาแตกตาแตกของ
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเรื่องอื่นก็ได้ เอาเรื่องเอาเรื่องความผูกพันกับรายการนี้ก่อน
ความรู้สึกในใน
ก็ โควิดก็เริ่มผ่อนคลายนะครับ แฟนกอล์ฟทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศก็ให้ความสนใจสอบถามมาว่า เอ๊ะ Honda แอล พี จี เอ ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ก็ขอแจ้งให้ทราบว่า เราจะกลับมาจัดทัวร์นาเมนต์ อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เหมือนก่อนโควิด โดยไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะครับ นักกอล์ฟจากทั่วโลกนะครับ top หกสิบ ก็ คาดว่าจะมากัน พร้อมเพรียงเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีนักกอล์ฟรับเชิญอีก สิบ ท่านนะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะมีความคึกคักเหมือนเช่น ปกติที่เคยทำมานะครับ สำหรับนักกอล์ฟชาวไทย ก็น่าจะมีนักกอล์ฟที่ทั้งมาด้วย ranking ของตัวเอง แล้วก็มาในส่วนของการเชิญ ของทางสปอนเซอร์ ก็น่าจะมีสักประมาณ สิบ คนนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ มาร่วมชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกอล์ฟไทยนะครับ ที่สนามสยามคันทรีคลับโอลด์คอร์สพัทยานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
จริงๆโมเชื่อว่าเอ่อตั้งแต่ตอนแรกด้วยด้วยตัวโมเองอะค่ะเล่นตั้งแต่เด็กตอนที่เรายังเป็นนักกอล์ฟเยาวชนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนได้เห็นการเติบโตของแบบไม่ว่าจะเป็นของทัวร์นาเมนต์หรือว่าของแฟนๆหรือแม้กระทั่งวงวงการกอล์ฟไทยอะไรเงี้ยค่ะโมว่ามันทำให้วงการกอล์ฟไทยเหมือนแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับ พอพอเราได้จัดทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นค่อนข้าง มาตรฐานระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้คนต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะมองว่าแบบกอล์ฟไทยมันแบบว่าเป็นที่ที่น่าน่ามาแล้วก็น่าตีแล้วก็เหมือนเป็นเป็นที่ที่เหมือนทุกคนรู้สึกว่าเราต้องมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยอะไรเงี้ย
เล่นตั้งแต่ สิบเอ็ด นะคะ สองพันเจ็ด ใช่ไหมคะ จริงๆ สองพันหก ก็ได้ไปดูนะคะ แล้วก็รู้สึกอ๋อทุกๆครั้งที่ลงก็ตื่นเต้นตลอดค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเป็น เป็นที่ที่เหมือนมีมี memory ทุกอย่างของเมย์ที่นั่นอะไรเงี้ย โดยเฉพาะแบบว่า career career golf ของเมย์เลยค่ะ มีความตื่นเต้น เสียใจ ดีใจทุกอย่างก็ก็เกิดขึ้นที่แมตช์นี้ค่ะ